สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ออกรถที่ศูนย์บาทนะคะ ตัวนี้ออกรถศูนย์บาทค่างวดอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ ตัวนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เจอกันกับพี่เดือนนะคะ วันนี้นะคะพี่เดือนมีรถมานำเสนอเป็นกระบะนะคะ กระบะตอนเดียวนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ Ford Ranger ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาพิเศษในไลฟ์สดของพี่เดือน รถเพิ่งเข้ามาเลยสดสดร้อนๆ ยังไม่ลงแม้กระทั่งเว็บไซต์ของทางเต็นท์นะคะ ตัวนี้ราคาพิเศษเลยจาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ้านายใจดี ให้พี่เดือนไลฟ์สดแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ออกรถที่ศูนย์บาทนะคะ ตัวนี้ออกรถศูนย์บาทค่างวดอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ ตัวนี้ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ ผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆเลย ที่สำคัญตัวนี้เหมือนใหม่ รถปี สองพันสิบแปด จริงนะคะ แต่ไม่แค่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ตอนนี้ไม่น้อยมากแทบจะไม่ได้วิ่งเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ ใครที่สนใจนะคะ กระบะตัวนี้นะ เอาไปแปรรูป เอาไปเป็น เอาไปเป็นสแปร์ได้ เอาไปทำงานทำมาหากินได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพี่เดินพาดู หน้าตาเขาก่อนนะคะ ตรงนี้ อ่ะสำหรับ Ford คันนี้นะคะ รู้ๆกันอยู่เนาะ โลโก้เขาเด่นชัดอยู่แล้วนะ สวยงามเลยนะคะ เป็น โลโก้สีน้ำเงินเนาะ ตามี Ford นะ เขียนคำว่า Ford ไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือโลโก้เขาชัดเจนอยู่แล้วเนาะ คำว่า Ranger ก็จะติดอยู่ตรงกระจังหน้านะคะ ตรงนี้ นะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้เนาะ มีช่องนะคะ ตัวนี้สำหรับใส่ไฟตัดหมอกหรืออะไรเนาะ แต่งเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ไฟนะคะ เห็นไหมคะ ไฟใหม่เลยดุดันนะคะ สวยมากนะ หน้าสวยมากๆเลยนะ สวยหล่อเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลย เครื่อง สองจุดสอง นะคะ หก สปีดนี่เลยนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เขาออกแบบมาสวยงามมากๆนะ บึกบึนนะคะ หล่อเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ใครอยากได้นะคะ ตัวนี้เนาะ ต้องรีบแล้วแหละนะ มาที่ยางเขาบ้างนะคะ ยางใหม่เลยนะคะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ พร้อมวิ่งงานเลยนะคะ ตัวนี้บรรทุกหนักๆได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ Ford เนาะเนี่ยด้านข้างเขาก็จะมีนะคะ ไว้สำหรับล็อก เวลาถ้าสมมติเราใส่รถมันไม่มีคอก หรือไม่มีคอกหรือไม่มีตู้นะคะ เนี่ยเราวางของวางสินค้าเราก็แบบมีเชือกรัดหรืออะไรคล้องตรงเนี้ย ล้างไว้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้อ่ามันเดิมๆออกมาจากศูนย์จากห้างเลยนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ บันไดหรือกันชนนะคะ ตัวนี้แต่ลูกค้าสามารถไปใส่ได้ หรือถ้าลูกค้าอยากได้อยากมีตรงนี้ไม่เป็นไรเข้ามาที่เต็นท์มาคุยกันกับพี่เดือนนะคะ ตรงนี้เนาะ เห็นด้านหลังเขาไหมคะ ตัวนี้มีกล้องด้วยนะ ข้างหลังมีกล้องด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวพี่เดือนเปิดท้ายให้ดูนะคะ ตัวนี้ดูที่ liner เขานะคะ เห็นไหมคะ liner ใหม่มากๆ สวยมาก ลายสวยจริงๆนะ ลายเฉพาะตัวของเขาเลยนะ ของ Ford ออกจากห้างจากศูนย์มาเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้เนาะ เพราะว่าเขาไม่เคยบรรทุกหนักเลย คันนี้เนาะ ดูได้จากเลขไมล์เลย เลขไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะ แบบ ใช้น้อยมากนะคะตัวนี้แบบเราเหมือนได้ป้ายแดงอะนะใครซื้อคันนี้ไปเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะตัวนี้ด้านในก็มีที่ล็อกมีอะไรครบหมดนะคะตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่เดือนพาดูด้านในกันนะคะ นั่งสบายนะคะเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีดำนะคะเห็นไหมคะสบายมากนั่งแบบว่าเบาะใหม่หลังคงหลังคาใหม่หมดนะคะเห็นไหมคะเนี่ยยังไม่แกะ ออกเลยนะเนี่ยยังอยู่เลยพลาสติกยังอยู่อยู่เลยนะคะตรงนี้เห็นไหมคะใหม่มากทุกอย่างนะคะตรงนี้อันนี้มัน มาจากเจ้าของเขาเนาะเขาไม่ได้ลบออกเนาะอันนี้ก็สาธุนะคะตัวนี้เนาะเป็นของขลังเขาเนาะสักยันไว้หน่อยนะคะตัวนี้นะคุ้มครองเรานะเป็นที่พึ่งทางใจนะคะตัวนี้เนาะ เป็นตัวท็อปนะคะตัวนี้เห็นไหมคะมีแอร์แบ็กแอร์แบ็กคู่เลยนะปกติเนี่ยรถกระบะตอนเดียวจะไม่ค่อยมีแอร์แบ็กนะ จะไม่ค่อยมีแอร์แบ็กแต่ตัวนี้มีนะฟอร์ดรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยทุกคันเนี่ยจะ safety ดีมากๆเลยนะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะตัวนี้เนาะตัวนี้เป็น รถรุ่นใหม่แล้วเนาะเป็นหก speed นะหกเกียร์แล้วนะคะตัวนี้ดูจากหัวเกียร์เกียร์เขาก็สวยงามนะรุ่นใหม่เลยนะคะตัวนี้เนาะสวยมากๆเลยนะคะตัวนี้มาที่คอนโซลด้านหน้าบ้างนะคะคอนโซลด้านหน้ามีจอวิทยุนะคะเห็นไหมคะ ครบหมดเลยนะคะ option เพียบเลยนะคะตัวนี้เนาะ มีที่ชาร์จแบตนะคะมีเสียบ นี่เลยนะคะครบหมดเลยนะคะตรงนี้นะใครที่มองหาอยู่นะเนี่ยเห็นไหมคะเสียบนะคะมีครบหมดอะพร้อมมากบอกได้เลยคันนี้นะคะเดี๋ยวพี่เดือนพาไปดูด้านหน้าดีกว่าอ้าวนี่เลยนะคะเห็นไหม รุ่นใหม่จริงๆนะคะตรงนี้เนาะมีโช้คด้วยเห็นไหมครับสปริงเปิดง่ายสบายเลยนะคะตัวนี้ดูห้องเครื่องให้ตากล้องพาดูห้องเครื่องดีกว่าเห็นไหมคะใหม่มากนึกว่าดูนึกว่าดูรถป้ายแดงนึกว่าดูรถอยู่ในโชว์รูมเลยนะคะตรงนี้เนาะบอกได้เลยว่า ไม่มีที่จะมา ไม่มีที่สำหรับให้ตำหนิละกันนะคะตรงนี้เนาะใหม่มากแทบจะไม่มีฝุ่นเกาะไม่มี ไม่มีแบบเขม่าวควันหรืออะไรให้ดูว่าเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเลยนะคะตัวนี้นะ ดูจากหม้อน้ำเขาดูทุกอย่างเลยนะคะสีแต้มจากศูนย์ทุกอย่างเดิมๆหมดไม่เคยมีแกะน็อตสักตัวไม่เคยเลยขยับเขยื้อนไม่เคยเลยนะคะสำหรับวันนี้พี่เดือนขอบคุณมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูพี่เดือนตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์สำหรับวันนี้พี่เดือนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ